ค่ะแนะนำงานใหม่นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นลายกล้วยไม้นะคะ จะเป็นทรงคอถังนะคะ ลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นงานแขนกระบอกตรงค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นทรงเข้ารูปมี 38 ถึง 46 นะคะ มีหลายสีเลยค่ะ มีสีขาว ชมพู ส้มอิฐนะคะ เทา แล้วก็สีชมพูกลีบบัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีไหนสวยบ้างนะคะ ก็จะมีสีขาวค่ะ สีชมพูนะคะ ชมพูกลีบกะปินะคะ สีชมพูกะปิเป็นชมพูอ่อนนะคะ ส้มอิฐค่ะ สีส้มอิฐจะเป็นสีออกโทนส้มอมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ลายกล้วยไม้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเทาค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทานะคะ แล้วก็สีชมพูกลีบบัวนะคะ ชมพูกลีบบัวจะมีความเป็นชมพูอมม่วงๆนิดนึงนะคะ เป็นสีชมพูโทนเข้มนะ รุ่นนี้ 1,550 บาทค่ะดาขึ้นรหัสไว้ด้านบนแล้วนะคะ โทรสั่งซื้อสินค้านะคะ แจ้งรหัสด้านบนได้เลยนะคะ ตามด้วยสีตามด้วยไซส์นะคะ แล้วก็สามารถที่